โอเคเล่นกับแม่เพิ่มไปหน่อยโอเคมาแล้วฮะรถธรรมดา211กรุงเทพหัวลำโพงตะพานหิน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะจัดชุดใหญ่นะฮะ พรุ่งนี้เดี๋ยวจะเอาให้หึมสถานีรถไฟชุมแสง นะครับโอเคมาแล้วฮะ211กรุงเทพหัวลำโพงตะพานหิน คุณปู่ GK หมายเลขอะไรฮะวันนี้4043โอเค โอเค
โปรดทราบที่นั่งสถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีชุมแสง
เจอน้องอีกแล้วนะครับ
โปรดระวังสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องด้วยครับ
น้องไปนครสวรรค์และกลับขบวนนี้มา
จากขบวนเที่ยวชานชาลาที่1ส่วนรถธรรมดาเที่ยวครึ่งที่ 211 จากผู้โดยสารสถานีกรุงเทพไปสถานีสะพานหิน
เมื่อตอนเย็นเจอโดสารน้ำไปนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาให้สุด นะพรุ่งนี้เอาให้สุดนะฮะ
มีตัวโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านตามที่ขบวนให้เป็นที่เรียบร้อยครับ
เอาให้สุดอย่าหยุดนะฮะ โอเค น้องมาจากนครสวรรค์นะครับนั่งจากบางบุญนาคมาไปที่นครสวรรค์และกลับขบวนนี้
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสาร
นะฮะ ทำคนละช่องนะครับแต่เราเป็นเพื่อนกัน
สถานีบางกลางบางมูนาหอไก่ดงตะโกไปทางสถานีสะพานหินครับ
นะครับ น้องกับผมเนี่ย น้องคนที่ถ่ายเมื่อกี้เนี่ยนะครับ จะถ่ายคนละแนวเลยนะครับของน้องเขาอีกแบบหนึ่งของผมอีกแบบหนึ่ง นะฮะโอเค ออกไปอย่างสวยงามฮะ211โอเค ไปยังสวยงามครับผม เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีนึงตอนรถท้องถิ่น408และ109นะครับ2ขบวนสุดท้ายที่จะปิดท้ายในค่ำคืนนี้บาย